One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้าพบกับช่องไทยไทยสไปฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนเถอะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงหมอหมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า อากาศวันนี้ข้างนอกก็ สิบสี่ สิบห้า องศาฝนก็เที่ยวหยุดเที่ยวปรอยนิดๆนะคะ ลมหนาวมาแล้วดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยค่ะช่วงนี้ก็เที่ยงแล้วค่ะกำลังหาอะไรกินกันนะคะหลังจากช่วงเช้าก็หาทำงานด้วยนิดหนึ่งนะคะจะฝนจะหนาวจะร้อนจะอะไรงานก็คือเงินเงินก็คืองานต้องสู้กันต่อไปนะคะ อัปเดตข่าวสารทางบ้านเราทางเมืองไทยแล้วก็ เกิดเหตุการณ์นี่แหละค่ะที่ทุกคนกำลังจับตามองกันเป็นที่สนใจก็เหตุการณ์สงครามทางอิสราเอลกันนะคะเพราะว่าคนไทยก็อยู่ที่นั่นกันเยอะนะคะ ดูข่าวดูอะไรวันไหนก็ได้แต่ภาวนาให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะ เราก็เห็นใจนะคะกับความสูญเสียนะคะไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็ช่างเถอะค่ะตัวตัวเองก็น้ำตาไหลกับเขาแทบทั้งวันนะคะบางครั้งก็ดูเป็นช่วงๆไปแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่า ดูทั้งวี่ทั้งวันเท่าไหร่แต่เราก็อยากอัปเดตข่าวสารได้เห็นเหตุบ้านการเมืองได้เห็นเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นมาในโลกใบนี้ รู้ไว้ใช่ว่าเนาะค่ะ วันนี้พ่อใหญ่ก็บอกโตโต้นะคะว่าถ้าเธอจะเดินไปแถวกลางเมืองช่วงบ่าย เพราะว่าวันนี้หลากหลายเมืองทั่วยุโรปก็ว่าได้นะคะที่เขา ประกาศว่าจะรวมตัวกันหรือว่าประท้วงกันแล้วการประท้วงนะครับมันก็มีคนหลากหลายฝ่ายหลากหลายประเทศนะคะแนวทางความคิดเห็นแต่ละคนก็แตกต่างกัน บางกลุ่มก็ประท้วงเพื่ออิสราเอลบางกลุ่มก็ประท้วงเพื่อปาเลสไตน์ฝั่งฮามาสก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแฟนโตโต้เองก็บอกให้ระมัดระวังเพราะว่าทางโบสถ์เก่าหรือว่ากลางเมืองนะคะส่วนมากก็คือเมืองใหญ่ๆนะคะทางเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมหรือว่ารอตเตอร์ดัมเอ่ยนะคะที่มีผู้คนต่างชาติต่างถิ่นอาศัยกันอยู่เยอะ นะคะเขาก็จะมาประท้วง สนับสนุนทางนี้สนับสนุนทางนั้นที่แน่ๆเขาก็ เขาก็บอกอยู่เหมือนกันนะคะหลากหลายรัฐบาลทางยุโรปเขาก็บอกเหมือนกันว่าให้ประชาชนระมัดระวังเพราะว่าเขากลัว ประท้วงนะประท้วงได้นะคะประท้วงในความสงบเดินเรียบร้อยเรียกร้องให้มัน มีสติสตังกำลังก็มันได้แต่เขากลัวม็อบปะทะม็อบถ้าม็อบสองฝ่ายปะทะกันมันก็จะยาก สู้กัน สู้รบปรบมือกันในประเทศเขาอีกมันก็จะมายากที่นี่อีกมันก็จะลามกันไปเหมือนไฟรามทุ่งนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนโตโต้ที่บอกนั่นแหละค่ะว่า อัปเดตข่าวสารเข้าสมองด้วยนะครับเพราะว่าสงครามมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเรานะคะการกินการอยู่การเดินการเหินทุกวันนี้ เกิดเหตุการณ์ที่ไหนมันก็เชื่อมโยงกันได้หมดเราก็รู้ไว้ใช่ว่าเพราะว่าหนึ่งเราก็ได้ระมัดระวังตัวเองด้วยจะไปทางนู้นจะไปทางนี้ยิ่งคนอาศัยอยู่ทางเมืองหลวงนะคะต่างประเทศก็ระมัดระวังกันแล้วกันนะคะทางนู้นไม่สงบทางนี้อีกหน่อยก็ ก็ภาวนาอย่าให้ยืดเยื้อนานหรือว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์อะไรฝั่งทาง ยุโรปนี่เลยนะคะอย่างเมื่อวานนี้ก็ทาง กรุงปารีสนะคะเขาก็สลายม็อบทั้งจับทั้งอะไรกันเยอะแล้วก็ทางเยอรมนีด้วยนี่แหละค่ะมันไม่ได้ไกลตัวเราเลยนะคะถึงเราจะอยู่มุมไหนสุราฟ้าเขียว โลกกว้างตรงไหนมันก็ได้ยินข่าวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ตามเรานะคะถ้าสงครามยืดเยื้อไปข้าวของแพงน้ำมันแพงทุกสิ่งทุกอย่างแพง หลากหลายอย่างมันก็ตามเป็นเงาตามตัวเรานะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ก้าวขาลงจากบ้านไปยิ่งโตโต้เองอาศัยอยู่กลางเมืองนะคะไม่ได้ว่าอยู่ชานเมืองเหมือนพี่หลายคนที่เก็บผักได้เก็บเห็ดได้เก็บนู่นเก็บนี่สามารถทุ่นค่าใช้จ่ายได้อย่างโตโต้นี้ ก้าวขาลงไปทุกอย่างได้ซื้อหมดนะคะไม่ได้ซื้อเฉพาะลมหายใจเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองไม่ได้เราหาเองไม่ได้นะคะแต่ถ้าคนอยู่ชานเมืองบางอย่างฤดูนู้นเก็บอันนี้ฤดูนี้เก็บอันนู้นก็ถือว่าเก่งถือว่าดีนะคะคนไทยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ เอาตัวรอดกันได้ดีนะคะหาเห็ดหาผักหาอะไรกันโตโต้ก็ชื่นชมนะคะแต่เรามันอยู่ในกลางเมืองใหญ่เรานั่งอยู่กลางเมืองด้วยแล้วก็บ้านก็อยู่ศูนย์กลางของเมืองนะคะ ก็เลยทำได้เท่าที่ทำได้นะคะเราก็ซื้อกินไปนะคะเราก็ดูเอาอันไหนพอซื้อก็ซื้อไปนั่นแหละค่ะแต่ถ้าการมาใส่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนจะกินแต่ของไทยยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็แพงนะคะมันสินค้านำเข้าอย่างเมื่อวานโตโต้ไปร้านจีนนะคะเป็นร้านจีนใหญ่นี่แหละค่ะ มะละกอเอ่ยมะเขือเอ่ยมะเขือลายมะเขือเขือขาวพวกนี้แหละมะเขือเปราะนะคะสมัยก่อนแพ็คละยูโรกว่าๆสี่สิบห้าสิบบาทได้หกสิบบาทได้ ทุกวันนี้ สามยูโรเกือบสี่ยูโรห้ายูโรตลอดแพ็คละร้อยห้าสิบ สองร้อยขึ้นไปได้สามลูกสี่ลูกเองแต่นานๆซื้อกินทีก็ซื้ออยู่นะสำหรับตัวโต้ชอบตำน้ำพริกมะขงมะเขือ นะคะชอบซุปมะเขือด้วย สำหรับมะละกอจะกินอยู่ราวๆปีละครั้งเพราะหนึ่งตัวเองก็คนเดียวไม่มีใครกินช่วยถ้าซื้อมาลูกหนึ่งสมมุติว่าซื้อมาลูกหนึ่งแปดยูโรสิบยูโรก็เกือบสี่ร้อยห้าร้อยบาทแล้วก็มาผ่าสี่ผ่าห้าผ่าเท่าที่เราตำทีละครั้ง นะคะ แต่กินคนเดียวมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยกินแตงกวาซะมากกว่านะคะแตงก็ลูกหนึ่งก็เจ็ดสิบเซนแปดสิบเซนหกสิบเซนหรือว่าหนึ่งยูโรก็สี่สิบห้าสิบบาทก็ว่าไปนะคะได้ตำสองสามรอบอยู่เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้ว่ากันสะดวกใครสะดวกมันเราหาเงินได้เราก็ดูแลตัวเองไปด้วยล่ะคะ แบ่งสรรปันส่วนทั้งบ้านเราทั้งอะไรด้วยนะคะเงินทองมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะนี่แหละค่ะเห็นสงครามเกิดอะไรเกิดเราก็ปลงกับชีวิตไปด้วยคิดไปด้วยนะคะดูแลตัวเองไปด้วยอัปเดตข่าวสารตลอดไปด้วยนั่นแหละค่ะ คนไทยไปอยู่ตรงไหนก็เพราะความอดทนความขยันขันแข็งนั่นแหละค่ะไปสู้กันเพราะเงินเพราะทองเท่านั้นถึงได้จากบ้านจาก ถิ่นจากแดนกันมาอาศัยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนโตโต้เข้าใจมากนะคะยิ่งเหตุการณ์ทางอิสราเอลคนไทยทำไมไปอยู่เยอะทำไม ไปทำมาหากินที่นู่นเยอะเหตุผลเดียวก็คือเงินเงินทองทองนะคะความยากจนมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะแต่ละคนก็ดิ้นรนกันมาเพื่อความอยู่รอดของแต่ละคนได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องคนที่อยู่ด้านหลังอยู่ทางบ้านเราอีกนะคะบางคนก็แบกภาระแบกทุกคนมาด้วยอย่างโตโต้เองก็ถือว่าส่วนหนึ่งก็แบก <coughs> เรามาอาศัยอยู่ต่างถิ่นต่างแดนมานั่งอยู่ตรงนี้ก็จริงงานการอะไรที่พอทำเราก็ทำหมดเพื่อได้เงินได้ทองกลับไปบ้านเรานะคะเราก็แบกความหวังแบก พ่อแม่พี่น้องมาเหมือนกันในส่วนหนึ่งเท่าที่เราทำได้นะคะโชคดีว่าแฟนก็ใจดีนิสัยดีไม่เคยโกรธไม่เคยว่าเรานะคะให้ความอิสระเสรีเราและแกก็รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเรานะคะนอกจากเราหาได้เราก็จะส่งบ้านส่งอะไรก็พิจารณาเอาเองแกก็บอกแค่นั้นนะคะหาได้เป็นกำไรเอาสามีเป็นทุนก็ว่ากันไป นะคะแต่วันนี้ทุกคนนะคะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแดนก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะยิ่งอยู่ทางเมืองใหญ่เมืองอะไรเพราะว่าสงครามเกิดที่นู่นก็จริงแต่มันก็จะรามมาเพราะว่าผู้คนของแต่ละประเทศที่เขาเกิดสงครามกันผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่เขาก็จะเดินประท้วงเอ่ยอะไรเอ่ยชุมนุมเพื่อ สนับสนุนทางบ้านเขากลุ่มนี้สนับสนุนทางนั้นกลุ่มนั้นสนับสนุนทางนี้นี่แหละค่ะเขาไม่ได้ว่านะคะจะประท้วงจะและชุมนุมกันเขาก็ให้ขออนุญาตล่วงหน้าก่อนจะจัดจุดไหนตรงไหนตรงไหนเขาจะได้ประกาศบอกคนเขารู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่คนที่ไม่เกี่ยวข้องเขาก็ไม่อยากให้ไปใกล้สถานที่ตรงนั้นเพื่อเกิดชุลมุนกันขึ้นมาหรือว่า ยากกันขึ้นมาเราก็จะไม่ได้ไปเกี่ยวอยู่ที่นั่นนะครับแต่บางคนก็อาจจะเป็นจังหวะไปจับจ่ายใช้สอยเดินผ่านพอดีอะไรอย่างนี้นะคะเขาก็จะให้ระวังว่า เราจะเดินไปทางไหนเราจะอยู่จุดไหนณ วันนั้นๆเวลานั้นๆนะครับแฟนโตโต้ก็บอกโตโต้ตั้งแต่เช้าแล้วก็วันนี้เผื่อมีเหตุการณ์อะไรเพราะว่าเมืองที่อยู่ก็เป็นสุดเขตติดเขตเยอรมนีนะครับเมืองเอนซิเดก็เป็นเมืองที่ ใหญ่อันดับหนึ่งของภาคตะวันออกเนเธอร์แลนด์ค่ะส่วนมากบางครั้งก็มุมนี้ก็อาจจะมีจัดอะไรกัน กลางประเทศโซนทางเมืองหลวงหรือว่ามุมนู้นเมืองใหญ่อีกเมืองอะไรเขาก็จะจัดประมาณนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ระมัดระวังเอานะคะขอให้ทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ฝั่งทาง อิสราเอลทางก็สู้รบกันนู่นแหละค่ะสงครามก็มีแต่ความสูญเสียเราดูข่าวออกไปอะไรไปนะคะ เราก็ สิ่งที่ประชาชนคนธรรมดาทำไม่ได้ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กันได้แต่ภาวนาให้มันสู้รบกันจบสิ้นเร็วไวนะคะสงสารคนธรรมดาตาดำๆที่โดนลูกหลงโดนอะไรกัน เยอะนะคะทั้งเจ็บทั้งตายทั้งอะไรกันนะคะ เราได้มานั่งอยู่จุดนี้ก็ถือว่า โชคดีก็ว่ากันไปนะคะทุกวันนี้โตโต้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่นะคะตื่นขึ้นมาลืมตาเราได้หายใจก็ถือว่าเป็นความโชคดีในแต่ละวันแล้วค่ะ เราก็ปลงไปคิดไปด้วยกับชีวิตนะคะสงสัยจะแก่นะคะอายุมากขึ้นมาแล้วก็ปลงเป็นอะไรคิดได้ปลงเป็นนะคะตนสอนตนนะคะสำคัญที่สุดนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย